นี่ลูก เมื่อไหร่แกจะมีแฟน อายุก็จะเท่า อายุจะถึงกับมีแฟนแล้ว ดูลูกป้าข้างบ้านนี่ดิ มีแฟนเยอะด้วย ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วครับ รีบหาแฟนมาให้แม่ดูเลย แม่ครับ แต่จริงๆ แม่มีแฟนแล้วนะคะ ผมเห็นคุยโทรศัพท์กันทั้งวัน จริงเหรอลูก นึกว่าแมงจะยังไม่มีแฟน มาเป็นรู้ดีนะอาร์ต เราเขินเลย แบบนี้ก็คือแฟนอยู่กับปัจจุบัน ส่วนแมงอยู่อนาคต อาร์ตป้องหูเลย เลิกทะเลาะกัน เดี๋ยวแม่จะไปขอหวยต้นตะเคียนทองกับเพื่อนสนิทแม่ก่อนนะ แม่ครับ อย่าเพิ่งไป ไม่อยากอยู่กับแมง กับเรานี่แหละอาร์ต เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ ใครจะอยู่กับนายล่ะแมง เป็นแบบนี้ใครจะเอาทำแฟน อ้าว นี่แล้วอาร์ตบอกว่าจะไปกับแม่เหรอ อาร์ตหลับไปแล้วครับแม่ เหมือนว่าจะไม่ไปแล้วครับ